ไปนะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วแอดมิน
เอาไปกาแฟ
ไอ้พวก
เอาไปห้าอะไรไปก่อน
ไอ้อเมริกาโน่
ไปเตรียมอุปกรณ์มาเลยพี่กระดิ่งกับ
แก้วนึง
น้ำแข็งมันมีที่ไหน
เอา
อเมริกาโน่แก้วนึง
แล้วเข้าไปพูดรับโทรศัพท์ซอยกันได้
โอ้แก้วเดียวมันไม่คุ้มค่าเนาะต้องเลี้ยงหมดทุกคนเลยเนาะ
เออ
สองพวงแต่ละแถมพวงน้อยๆสี่
อเมริกาโน่แก้วนึง
เอาไว้แข่งเขา
ป้าป้า
ฮะ
ก็ได้ยินข่าวเจ้ามีบาริสต้าไม่สั่งอเมริกาโน่แก้วนึงมันกับบอส่งให้อยู่นี่
มันเปิดว่าเป็น
มันเปิดเครื่องไม่เป็น
เปิดเครื่องว่าเป็น
เออกระล่างล่างกระล่างตัว มันสมมันสมไอแอนมาอยู่ดอกถ่ายชีวิตโคแล้วต้องมีกระบือ
แม่น
เดี๋ยวกลับไปจะบอกป้าถ่ายถ่ายชีวิตแบบมืดอยู่มัน
เดี๋ยวมันว่ากระบือมีสองตัวได้ก็นอกมันว่า ตัวนึงจอยตัวนึงอ้วน กระบือมีสองตัว
โอ้แอนบอกจะว่าแอนยังไง
ตัวนึงจอยตัวนึงอ้วน บ่แม่มันต้องบูน้ำกันอยู่
โอ้ติ
กระบือตัวนั้นน่ะ
เมื่อ
ว่ายังไง
เขากูคือเก่า เขากูคือเก่า
เอาย่ามีอะไรจะถามนี่นี่มาแล้วเนี่ย
เออ
เออถามยังนั่นแหละมีอะไรจะถามเพิ่นนี่เดี๋ยวเพิ่นมาแล้ว
พอเธอไปคิดกัน
อันไปยังคือเปล่ามาเรากระเดียพวกมาไล่เขาถามเขาลอยอยู่บน
พาเขามีแฮงวันนี้เจมก็พาไปหาหมอ
ซัวเขาจะไปเก็บมาจากต้น
ข้างนอกไม่ได้เปิดแอร์
พ่อเร่งเอาเร่งเอามันเป็นอีหยังถามลูกเอา มันเป็นหยัง เฝ้าไรคือว่าไปเอาเอง
กันห่วงลูกกัน
โอ้ยขอบอกป๋าบ่ถิ่มหรอกลูกเจ้าหนน่ะ มันจงเก่ง
ไม่ได้เก่งเหรอ
ไปแล้วก็อาบแป
ปวดเยี่ยว
เอาไปเที่ยว
ไปถ่ายในห้องน้ำ
ปุยปุย
เอ้ย
บอพูดถึงหน่อไม้
หน่อไม้เพิ่นเอาหน่อไม้มา
เอาหน่อไม้มาแหมอย่าหน้าของเมืองมันบอกว่ามันสิไปหามาแหม
น้องไม่ไหล
อืม
อันไอ้แน่นมันเก็บมาฝากไอ้แน่นว่ะ ไอ้แน่นพาไปไอ้แน่นกับเตาพาไป
อืม ไปเอาหน่อไม้นะบ่
เออ ไปปีนผู้อัน
ผู้บ้านมะนาว
ไอ้กับกับเตาเออผู้บันบางหน้ากับไอ้เตากับไอ้แน่น
เออ บ่
อืมนั่นเลยบอกว่าเออฝากกับมาฝากป้าน้ำเด้อ
เออ
เออได้ได้มากระสอบนึง
เออ บ่
ตอนแรกก็ว่าจะไปแค่ก้อนเทนต์ซื่อๆนี่ละไปเก็บมาจากสามสี่นอนี่
บ่ บ่
มันหลายหลาย
มันหลาย
ได้หลายเลยกระสอบนึงไอ้แน่นมันเอาบอกว่าเจ้าจะไปจำปาดงอยู่บอกว่าสั่นนะ
เอาตัวตะถุงนั้นก็ได้
เออ
ว่าไปเอาอัน ไปเอากระดิ่งกระดิ่งมากับอันนั้นมาผลิตภัณฑ์มาสัก
อย่างละ
คิดโปก่อน ให้เอาไปฆ่าไปอะไร
นี่เรา
อ่าคนที่เอาเราต้องแบบอยากเลี้ยงวัวจริงๆแต่ลูกลูกของวัวถ้ามันมีอ่ะ
พูด ยันตัวไง
ถ้ามันคลอดลูกมาก็เอาไปขายได้แต่แม่มันอ่ะ
พอกูเราแบบ
ก็คือให้ให้เอาไว้
อย่างนั้น
อืมทุกคนไม่ให้ไม่ให้เอาไปฆ่าเพราะว่าเราเราเนี่ยมาเราต้องดู
ลูกไปวิ่งไป ไปคิดว่า
เราต้องคัดดูก็จะต้องอาจจะมีคนอยากได้ทีเนี้ยเราก็คือเอามาก่อนแล้วก็มาเลี้ยงดูไว้ก่อน
นี่ เออไปพูดยังหอดอยู่
เราจะหาคนที่เหมาะสมจริงๆ ที่อยากเลี้ยงจริงๆ อืม
ก่อนก็ได้เด้อ
เนาะแล้วค่อยให้ สุดแล้วคือได้สองตัวแม่ลูกทุกคน เพราะว่าลูกมัน
ไปเรียนนะ ไปเรียนนะกู
ลูกมันแบบว่า พอบอกว่าเห็นน้ำตาไหมทุกคนป้าตกใจมากเลย
ไอ้ที่อย่างนะ
พี่นวัดถ่ายมาน้ำตามันยาวเลย
เอาอย่างนะ
น้ำตามันไหลตรงตามันอ่ะ
คอยไป
ยาวเลยแล้วก็
คอยไปเรียนก็ได้คอยก็ได้เด้อ
ลูกมันก็แอบอยู่หลังกอไผ่
เพราะว่าเขาจะรู้หรือเปล่า
แกก็ถ่ายรูปมาแล้วลูกมันก็ทำหน้าแบบ
เฮ้ย
ทำหน้าแบบว่า
ผมก็จะรู้เรื่อง
หรือไปกับแม่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
เออ
ป้าก็เลยถามว่าข้างหลังเป็นลูกวัวหรือเปล่าเป็นลูกของวัวตัวนี้ไหมเขาก็บอกว่าเป็นลูกเป็นแม่ลูกกัน
นี่เป็นงัวงัวบ่ ที่เป็นตัวเดียวสื่อมาเลย ตัวตัวตัวนี้เขาจะบอกขาบอกตาย
ก็คือพร้อมพร้อม
แม่
แล้วก็ตาย
พร้อมจะเอาเข้าโรงเชือดอ่ะทุกคน ป้าก็เลยบอกว่างั้นงั้นขอลูกมันด้วยได้ไหมขอลูกด้วย
ซอฟต์ตัว ซอฟต์ตัว
แต่แต่เป็นตัวแรกปุ๊บ
ได้ไหมก็เลยบอกว่า
เอาตัวแรกเอาไว้คือต้อง
เอ่อ ก็คือคิดราคาแบบ
แล้วดูตัวสองคอย
เรียกว่าเอาบุญด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยอืม
คนเสียคนอะไรอะไรก็
ก็เลยได้สองตัวได้ลูกมันสองกับแม่แม่กับลูกอ่าสองหมื่นสี่
ก็มันเป็นแนวตัวหนึ่ง
แม่มันไอ้ลูกมันตัวเมียหรือตัวผู้
ตัวเมียตัวเมียหมด
บนอะไรตัว
พร้อมที่จะให้ชีวิตใหม่ คือป้าเลือกตัวเมียเพราะว่า ป้าเลือกตัวเมีย เพราะว่าตัวเมียเนี่ยมันพร้อมจะให้ชีวิตนะมันพร้อมที่จะให้ชีวิตให้ชีวิตให้ชีวิตเพราะตัวผู้เนี่ยมันไม่มันมันให้ชีวิตไม่ได้ตอนนี้
จนหน้าว้า
อืม
อืม
ว้าวเลยตีสอง
มันคลอดลูกก็ได้อะนะ
อืม
เป็นยังไงก็ได้แล้ว
ก็เลยเอาตัวเมีย
อืม
เพื่อจะได้มี
ต้องหายที่แรกเนาะ
อ่าตัวจะได้มีชีวิตใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ต้องคัดคนที่อยากคนที่แบบ จะมาเลี้ยงจริงๆ ไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วก็แจกให้ใครก็แจกให้เลยนะป้าจะดูก่อนว่าเขาอยากจะเลี้ยงจริงๆแล้วเขาลำบากเขายากจน
อืม
แล้วเขาต้องการที่จะแบบเลี้ยงวัว เพื่อ เอาลูกวัว
เขาทุกคอ
ขายลูกวัวได้แต่ไม่ให้ค่าแม่อะไรมันนะ
เขาทุกคอ
อืม
อืมก็เลยได้สองตัวเดี๋ยววันวันอาทิตย์ตอนเช้าเขาจะมาส่ง
จะแย่ๆยุ่งเสียกับแย่ๆยุ่งคน
ก็เป็นวันเกิดลุงที่สิบเจ็ดสิงหาพอดีก็ทำบุญให้ลุงไปด้วย
งามไป พูดเรียกเขา
ทำให้ลุงได้ อ่าไปโคกระบือทุกคน
อันทั้งพี่เขาทุกคอเด้อ
อืม
ทั้งอยากกับทั้งอยากเก็บ
คอลลาเจนคอลลาเจนคอลลาเจนสี่กล่องหนึ่งพันสองร้อยนะคะคอลลาเจนสี่กล่องหนึ่งพันสองร้อยแล้วก็กาแฟสี่กล่องหนึ่งพันหนึ่งร้อยอ่าใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอท ที พิสกิน Official นะคะทุกคนนะ ไลน์ แอท ที พิสกิน Official นะคะ
ทักว่า
อืม
ทั้งเขามาบ่
อืม
หน้าตา
ไม่อยากตอบเม่นหน้าขั้นเขียวอยู่ <laughs> เออ แมนวอ แต่บอกใจบุญไม่ใจบุญกับเบิ้งเอาขอกี่ข้านตอบ
ชิด
เออขึ้นเอาเท่านั้นล่ะ
ตายกับแนว
ใช่
ดูด
อืม
สามตัวกัน
คุณป้าน้อยป้าแตนจ๋าคอลลาเจนหนึ่งโปรจ้าของป้าน้อยกาแฟหนึ่งโปร
สามตัวกันนะ เอาอย่าง
ให้ชิดค่ะประสานไว้ชิด
ชิดได้
ได้เหรอ
ได้จริงๆชิด
ผักอันนี้
ขอบคุณครับ
ดีใจด้วยชิด
ไหน
มันมาก็มากาแฟ
ขายกันไปมาขายซอยกันปะน้อยให้เท่าละโปรนึงแล้วโปรกาแฟ
ผมเมื่อยแล้ว
ให้แอดชิดประสันว่า
ผมเมื่อยแล้วรถกับบ้านซอยข่อยเข้าไปแล้ว
อ๋อกันบอก
พาตั้งกล้องไหม
กันบอกไปสิบเจ็ดนาทีแล้ว
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
อะไรก็
แอดชิดได้เสยว่ะ
เอ้ยขายไปขายไปขายไป
คุณนีนี่บอกว่า
แปดกล่องใช่ค่ะ
คุณนีนี่บอกรับโปรคอลลาเจนหนึ่งโปรค่ะมอบให้ป้าแตนค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะเห็นบ่กันกันได้กินคอลลาเจนของกัน
อย่าลืมหาตั้งกล้องด้วยมือนี้เด้อ
สำคัญเอาน้ำให้กันเนี้ยกันบอก
มือนั้นหาร้อยสักร้อยเหรียญนะ
เอาน้ำมาเนี่ยเอาน้ำให้กินนะมืด
เอาเย็นหรือบ่เย็น
เอา ธรรมดา
มันมีแต่น้ำเย็นทั้งเบิดมาตู้เบิด
อันเดียวเอามาทำมามา
ธรรมดาเลย
มาโลด
เย็นกามาเย็น
มันกระนำธรรมดาเบิดหรอ
เออเย็นกามาเออทุกคนอ่ะ
น้ำเปล่า
ขายของทำมาหากินเนอะทำมาหากิน ป้าเย็นเออบีมันได้ดอกกินได้อยู่
เดี๋ยวจะเปิดเครื่องให้แล้วนะให้กินน้ำร้อนอะไร
เออเปิดคืนนะ เปิดว่ามันเป็นเป็นทำ ทำพาดว่าเปิดมาเลยว่าเปิดกับปีแต่คือเดียวมันสั่น
บ้าบริดื้อได้
คนละอันบ่
แม่ตามหัวข้อทุกคนตามหัวข้อเลยชีวิตของเรามันต้องเดินต่อไปแมนบอ
ถ้าก็บอกมันแหละ
เปิดเปิดกระปิดอะไรกัน
มันต้องเดินต่อไปค่ะ
เปิดกระปิด
ป้าต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
เปิดกระปิดอะไรกันนะวะ
เออเลี้ยงลูก ไม่เลี้ยงเต้าเลี้ยงลูก
เออเปิดแล้วเนาะ
สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนโอม
เต้าว่ามีให้เลี้ยงเต้าหน่อยไปแล้ว
เปิดมีสระเอปิดบ่มีสระเอ
Channel นะครับผม บรรยากาศจาก
บ่
เออ
ร้านกาแฟ
กาแฟหนึ่งโปรค่ะป้าประสานมา
โปรพิเศษโปรพิเศษนะฮะ
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 ไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ แล้วก็ติดตามให้กำลังใจ
แต่ถ้าก็บอกมันเลยมืออื่น
นะฮะ โอมชาแนล
ป้าแมวบอกกาแฟหนึ่งโปรจ้าขอบคุณค่ะจัดไปจัดไปค่ะ
เสือด้งดูแลช่องนะ
ไอ้จัด
ทักพี่แอดมินได้เลยนะคะ
จัดไปแอดมิน สี่กล่องอ่ะ
โปรที่แล้วรถสั่งมาไม่ถึงเลยสั่นมาสั่งว่ามันแมนบอกคุณรถ รถสั่งล่าสุดตอนไหนเนี่ยส่งเราส่งล่าสุดวันไหนแอน
วันที่เราไปขึ้นศาล
เราไปขึ้นศาลโอ้
แอนเพิ่งมา
สงสัยมันฆ่าอยู่หันหลังคุณรถเลยอยู่กับลุงหมดละ
คุณโรสแอนเพิ่งมา
เออ คุณรถแอดมาหาแอนใหม่แล้วค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แอนเพิ่งมาแทง
ลุง
อะ
แถว
ป้าขอขัดจังหวะแป๊บหนึ่งเอฟ
วันที่
ซี
ได้ได้
วันวันที่ไปขึ้นศาลบ่ได้ไปส่งบ่ได้
ถามว่า ลุงอายุเท่าไหร่จะเอาไปซื้อหอบอย
วันที่เขาไปส่งหมาไปอาบผ้าหมาไปอาบน้ำมันมา
อ๋อ ลุงอายุสี่สิบเก้า ลุงอายุสี่สิบเก้า
สิบเจ็ดสิงหานี้ครบสี่สิบเก้า
เออ ลุงอายุสี่สิบเก้าป้าอายุสี่สิบหกกลับเอา
สี่สิบ
อ๋อเลขเก้ากับเลขหกตัว
โอ้
สิบเจ็ดที่ห้า
เดียวกันป้า
เป็นเลขเดียวกันนะเนี่ยเก้าหก
เออ
สิบเจ็ดที่ห้าสิบ
ลุงสี่เก้าป้าสี่หก
อ่า
สิบเจ็ดนี่ห้าสิบวันบ่
นะ
สิบเจ็ดนี่ห้าสิบวันบ่
สิบเจ็ดที่ห้าสิบวัน
ใช่
ป้า
ก็สี่เก้าย่างห้าศูนย์ไง
ทะเบียนรถยายส่ง
ก็สิบเจ็ดนี่ห้าสิบ
อุ้ยกินแบบที่พูดผิด
ก็ก็ถามวันนี้มันยังไม่สิบเจ็ดไง
กินแบบที่พูดผิด
เอ๊ะลุงเกิดพศอะไร
หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
มันก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าก็
ก็ วันนี้มันยังไม่สิบเจ็ดไงก็สี่สิบเก้าอยู่สิบเจ็ดก็ห้าสิบ
สี่สิบเก้า
อืม
มันก็ถูกแล้วไง
สิบเจ็ดเนี่ยครบสี่เก้าถูกแล้ว
ก็ใช่สี่เก้าใช่ไหมแต่ครบสี่เก้าสี่เก้าย่างห้าศูนย์
นี่เหรอ
แม่แม่เขาแกเกิดพศสิบเก้า
จักล่ะตามนั่นล่ะ
โทรศัพท์เสียงดีกว่าเนาะ
นับมือเอานับนิ้วเอา
บอกว่า
นับมือนับนิ้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอานิ้วมือมา
ปากด้วยแล้วจะอีตัวไว้เลย
เลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกันนะป้า
คอลลาเจนสองชิ้นนะคะ
อ่าฮะ
คุณอาทิตย์นะคะสวัสดีค่ะคุณ
เลขหกกับเลขเก้าเลขตัวเดียวกันกลับ
คิดเอาคิดเอาค่ะทุกคนคิดเอาคิดเอา
ปักเบิ้ลลีสวัสดีค่ะ
อ่ะ
มาทะเบียนรถยายเลย
อ่ะป้าแมวหนึ่งโปรให้ชีสจ้าใส่คุณสำอาง
ปลายทางนะคะ
สอง
ทะเบียนรถยายก็สาม
สันติสุข
กูว่านะ
สาม
อีก
กูว่า
เจ็ด
แล้วอ่ะ
จะสุมาจะสุมา
สี่หก
โอนโอน
หากินไกลๆไปขึ้นไล่เลยก็มาขายของไปกูไป
เอาง่ายๆเอาง่ายๆเวลา
บอกว่าจะเอาจน
อะไรเงี้ย
โอ้
ได้มันบอกว่าถ้าไม่ได้ไม่
อ่าได้ค่ะได้ขอบคุณ
มานางเอานางเอา
กลับบ้านนะอีเสือ
กูระบอกข้อแหมข้อแหงอยู่
ค่ะ
สองโปรแล้วนะพ่อนะ
สร้างว่าแท้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ย
สองโปรนะพ่อนะเด้อ
ในสองโคเรื่องของมัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
มีหกแปดเลยนะ
โอ้ยแต่มันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มันบอกว่าจะรอเอาไม่ได้จริงๆด้วยเสือ
จะติดตามคลิปป้าเลยคุณ อ่าคุณพิสมัยขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ
อืม
ไม่มีเน็ตเหรอเดี๋ยวนะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนจ้า
เน็ตมันรุดแล้วบ่เสียงได้
จ้า
ได้แล้ว
เน็ตมันมาอยู่จ้า
สู้ๆใจคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสันว่า
แอนให้กระเป๋านะคะ
คือจริงๆขอโทษนะคะทุกคนป้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวเลยเพราะว่ามีแม่ช่วยเลี้ยงเป็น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 ขโยงเลย
เออผู้ใด ไม่ต้องอ่าน ก็กดทิ้งก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
ไม่
แล้วมี
เดี๋ยวขโยงให้แม่ซีดูคือป้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวนะ
ถ้ามันเปลี่ยนเยอะๆก็ต้องกดทิ้งนะถ้าเยอะ
ป้ามี
เอ่อ
ถ้ามันเยอะๆนะคำเดิมๆเยอะๆนะต้องกดนะ
แม่แม่ยายๆที่ที่ช่วยเลี้ยง เต็มไปหมดเลยนะ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
ใช้คำเดิมๆนะไม่ได้เปลี่ยน
ทุกคน
เรีย
<laughs> เป็น
คำ
กเรียกอะไรได้ไลน์มาหาป้าใช่ไหมคะ
มีคุณแม่คุณยาย เยอะๆเลยนะ
เปิดยิบเจงอะไร
ป้าไม่ใช่แม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ป้าไม่ใช่อยู่เดี่ยวๆด้วย
เปิดเป็นพักไอ้ แผ่นหนึ่งนะ
อย่าลืมคอลลาเจนสี่กล่องหนึ่ง
ตัดแล้วแทงเรา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทักหนูหนูถามป้าก่อน
พันสองร้อย คอลลาเจนสี่กล่องหนึ่งพันสองร้อยไม่รู้คิดถูกคิดแพงอะไรคิดตอนนี้แหละ
ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาได้ไลน์มาหาป้า
แล้วก็กาแฟนะคะกาแฟสี่กล่องหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะคะทุกคนกับกทมฝนตกแรงมากเลยจ้ามีในบ้านเดี๋ยวมันสิเปียกฝนเด้อ
สวัสดีจ้า
อัตชานก็มา
ใครจะซื้อกาแฟก็
ไม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สั่งได้นะคะใครจะสั่งคอลลาเจนก็ได้ครีม
นะเอ็นบอกเมื่อวานโทรหาพี่โอมไลน์สายพี่โอมไม่ได้รับเพราะว่าคุยกับแม่อยู่
ครีมทาหน้าก็มีนะคะ
พี่โอมบอกว่า
สบู่ก็มีใคร
แต่เห็นเขาโพสต์
แม่แม่พ่อใหญ่โทร
จะสั่ง
แต่มัน
มาตั้งหลายสายไม่ได้
ก็
อ้าวเหรอ
รับเพราะ
เฉยๆ
สู้ๆค่ะขอบคุณค่
ว่าคุยกับแม่อยู่
อ๋อ
คุยแม่ไปชั่วโมง
ะ
ป้าไม่ได้ติดต่อมา
เลย
ขอบคุณนะคะ
ว่าจะมาหรือไม่ได้มาอะไร
นางนี้ชิดมาไหมวันนี้มันนางเอาแต่กาแฟอย่างเดียว
อืมสี่เด้อมาสั่งสารสู้ๆ
มันมันนาง
มาอยู่ด้วยครับเอากาแฟให้พ่อใหญ่ทน
มันมันนางบอกว่าจะเอาแต่กาแฟ อืม ฮะเอาต้องเรียกพี่ไหม
ไปดอกบ่ได้แล้วเขา
นาน สวัสดีค่ะ
อะไรตรงนี้
เรียกยายไม่ได้เราต้องเรียกพี่อ่าทุกคนอ่า
ว่า
สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก็ด้วยจ้า
ชีวิตต้องเดินต่อไปนี่คือความเป็นจริงนะความเป็นจริง
แล้วก็ไม่ได้บอกอะไรแอน
ป้า
เจ็บไหมเจ็บจุกไหมจุกทุกคนแต่เราต้องลุกขึ้นมา
จัดโปรสุดคุ้ม
แต่เห็นบอกว่าคุยคุยแต่ไม่ไม่
เพื่อจะมีชีวิตที่ดีต่อไปนะ แมนบอนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอนถามป้าดูว่าเพื่อนไลน์มาหาป้า
เต็มที่เต็มที่ทุกคน
เด้อ
ใช่
เออมาอื่นพอได้กันยังเก่งนะ
คนกินมือแรงนี่
ที่กินมื้อนี้ไหม
ก็แกงมากินทำไมมือนี่นะเจ้าเฮ็ดแต่
ไปกินมื้อนี่
ป้า
อยู่นั่งเรียกเด้งอยู่
เจ้านางจะมีประโยชน์นะอยู่นี่
กัน
เจ้านางเจ้ากับบ่ได้เว้าอีหยังไหม
ไม่โดนลม
ค่ะเดี๋ยว
หน้าที่แท้ๆจะไปเสะได้หนึ่งหน่วย
ปะตัวว่าไปปีนผู้ปีนผามาไหมเพื่อสิได้น้องใหม่มา
เขาก็ไม่ได้เสบางอันนี้เขา
กระยากระยา
เขาเสแล้วก็
ต้นมะขามนี่นี่นะ
แล้วคนไหนที่ว่าซื้อมาอยู่สองสี่ถุงข่อยแม่ลูกลูกข่อยแม่ข่อย
มาปีนต้นมะขามไปเอามา
ข่อยกับลูกข่อย
เขาก็ไม่ได้เสบัด
นี่นะ
ไปไปแกงหมายไปร้านไปแกงใส่ยาซีไปแกงน้ำมันแซ่บๆรู้สึกเจ้านั่งเฝ้าเจ้าขากล่องมาซื้อมาบอกว่าจ่าน่ะ
ใช่
เออ
โอ้แกงทำไมไม่กินท้อป่ะ
สั่งได้นะคะเอฟ ซี สั่งได้นะคะ
แกงน้ำใหม่เด้อ
ใครอยากได้กาแฟก็
เดี๋ยวเขาห้อน
สวัสดีค่ะทุกคน
สั่งได้ใครอยากได้คอลลาเจนก็สั่งได้นะคะ
เอาอะไรวันนี้กินข้าว ใช่ป่ะ
คุณรัตดาขอบคุณค่ะขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ
สบู่ก็มีครีมก็มีนะคะสั่งได้นะคะอยู่กับช่องสมอนชาแนล
แม่นแล้วพี่ใหม่ๆนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับ อ่าการติดตามกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะทุกคนกดไลค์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 